ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของซีกโลกของประเทศไทยค่ะ จะหลงก็หลงวันนี้ล่ะ ก็ไม่เป็นไรหรอก ย่าหนิงการันตีว่าพากันกินข้าวลีง
กับไฟก็มี เตรียมที่จะเตรียมมาดังไฟอยู่ ถ้าหลงก็ใช้ไฟนี่แหละ เป็นดังไฟก่อสุมไฟลุกๆ กองใหญ่ๆ แล้วก็นอนตรงนี้แหละเรา
โอ้ย มันจะหลงได้ยังไง มากับใครวะ
มากับเซียน
ถ้ามันฮู้จะบ้างว่าใครเป็นใคร แต่ตอนนี้กะปูค่อยสงสัยมัน
มากับเซียน
กะปูกินจิหล่อ
ไม่เอาไล่มันไว้เลย ทักไล่มันไว้มันไม่กิน
เนาะ ย่าหนิงการันตีว่าหักไลมันไว้ว่าซั่น
วิธีหักไลมันก็นี่เด้นี่ บ่เห็นมันหนีบ
ฮะ
บ่เห็นมันหนีบนี่
เบิ่ง ค่อยไปเบิ่งตรงนั้นก่อน ว่ามันมีกะปูอยู่บ่ รับโลด ลองเบิ่งกะปูพายเด้อ ถ้าเห็นแล้วก็จะลงไปเอา แต่ถ้าไม่เห็นแล้วก็ไม่ลงไปเอา บ่เห็นกะปูเลย กลางวันมันจะอยู่ มันจะเข้าไปอยู่ในโพรงก้อนหินเนาะ นี่เจอแล้ว เดี๋ยวยายลงไปเอากันเด้อ เจอแล้ว เจอแล้วค่ะพี่น้อง เจอแล้ว นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ นี่ เจอ แต่ว่าเราต้องเอาอันนี้มันใส่เลยเนี่ย ใส่ตรงนี้ มันจะได้ไม่ต้องไปนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมนี่ ได้แล้วค่ะ ยายจับได้นี่หนึ่งตัว นี่ จับได้หนึ่งตัวว่ะ เดี๋ยวจอมเบิ่งกันนะ จอมเบิ่งว่ามันมีอีกตัวไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จอมเบิ่งดูเด้อค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยนี่ค่ะ นี่อีปูนี่ นี่อีปูหินค่ะ อีปูหินค่ะ ปูหินนะคะ ได้หนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวยายก็จะเอาไปเก็บค่ะ มาจะประจนภัยกับย่าหนิง แต่ว่า ยายก็หาอีปู อีปูหินค่ะ ได้อีปูหินคนละสองตัวเนาะ ใช่ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ดตัว
อะไรเจ็ดตัว
แปดตัวจิหล่อ
โอ้ เจ้าเอาไป ปลาไปแล้วบ่นะฮะน่ะ ไม่ อันปลาแดก
เออ ปลาแดกเอาไปดูสิ ไปดูสิ เขาไปวางไว้
วางไว้อยู่ตรงไหน เออ เจ้าจะมาวางทำไม ต้องเอาไปม่องคุณแม่ โอ้ ตัง เอาไปออยตรงที่มันมีขี้เหยื่อนั่น มันจะได้ออกมากินเร็วๆ ย่าหนิงค่ะ ย่าหนิงนั่งพักผ่อน เพิ่นเมื่อย เพิ่นไทยบ่เมื่อย เพิ่นพนอนได้ตื่นหนึ่งแล้ว ค่อยไทยเมื่อย ค่อยยังไม่ได้นอนสักตื่นเลยเด้อ
รอรออยู่
เออ
ไทยบ่เมื่อย ไทยเมื่อย ไทยบ่เมื่อยเนี่ยนอนตื่นหนึ่งแล้ว
นายย่าหนิง กะปูเจ้านะเอามาเบิ่งดู อ่ะ นี่ค่ะ กะปูย่าหนิงนะ กะปูหิน
ทั้งกะปู ทั้งจิหล่อ ค่ะ อยู่ด้วยกัน
กะปูหินค่ะ ทั้งกะปูทั้งแมงจิโป่มค่ะ อยู่ด้วยกันค่ะ
ผสมกัน ผสมกัน เป็นอะไรออกมา
นี่ยายนี่ได้หนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ในข้องค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูเป็นๆเลย ปูหินค่ะ เดี๋ยวยายจับให้เบิ่ง หยุด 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 นี่ นี่ค่ะ ปูหินนะ นี่เบิ่งเด้อพี่น้อง ปูหินค่ะ ยายจับได้อีกตัวหนึ่งอยู่ในข้องค่ะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในมือยายนี่ นี่ ยายจะปล่อยลงแล้ว เห็นบ่นี่ นี่ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ